สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จากดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องนะคะ ยาลีวิถีเกษตร มื้อนี้ก็สิพามาเบิง การห่มดินเด้อค่ะพี่น้องเนาะเพราะเข้าหน้าแล้งเนาะในส่วนดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องของเฮานะคะเฮาก็จะใส่เฟียง มาห่มดินค่ะ คือมาคลุมคลุมต้นไม้เนาะต้นไม้ที่เฮาปลูกนี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาหดน้ำซื่อๆ อากาศมันแห้งมันแล้งปานนี้เนาะลมวีวีปานนี้หดไปมันก็จะ อันแห้งแล้งไปหมดไหมคะระเหยน้ำหนีหมด บัดตานี้ ในส่วนดรีมแลนด์ฟาร์มเฮาก็เลยใช้ วัสดุที่เฮาอ่าที่เฮามีเนาะคือฟางข้าว ที่เฮาเกี่ยวออกนะคะเฮาก็จ้างเพิ่นล่ะจ้างเพิ่นไปอัดมาไว้นะคะเพราะว่านาเฮา อ่าอยู่อยู่อยู่คนละหม้องกับหม้องที่เฮาคลุมแปลงเนาะ เฮาก็จะอัดมาเป็นเป็นเป็นก้อนก้อนฟางไหมคะ ก้อนฟางเนาะ เฮาก็เอามาคลุม มาคลุมแปลงคลุมต้นไม้เฮานี่แหละค่ะ เผอิญว่าปีนี้เฮาปลูกส้มเนาะ ส้มออิสราเอลนี่ล่ะพี่น้อง บัดทีนี้ปีนี้เป็นแล้งแล้งแรกเนาะของเขา วันนี้เฮ็ดจั่งใดเฮาเขาสิทนแล้งได้ เพราะว่าต้องดูแลเขาให้ดีให้ผ่านผ่านแล้งนี้ให้ได้มันเถาะอย่างน้อย ถ้าเขาผ่านแล้งนี้ได้ก็สิสำบายใจระดับหนึ่งเพราะว่าส้มนี่อย่างน้อยให้เขาได้ติดเนาะมีสร้างระบบรากให้ดีไหมค่ะ เนาะให้ความชื้นสม่ำเสมอเนาะให้ปุ๋ยสม่ำเสมอแล้วเขาสิเติบโต หลังจากผ่านปีนี้ไปจั่งซี้ก็สิปล่อยได้จั่งซี้แหมค่ะคำว่าปล่อยได้หมายถึงว่าก็สิบ่ต้องประคบประหงมหลายนะคะช่วงแรกที่ปลูกก็สิประมาณนี้เนาะเราก็เลยได้ใช้ฟางมาห่มดินเขาแหมค่ะ นี่อยู่ดรีมแลนด์ฟาร์มก็จะเฮ็ดแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง พอฮอดหน้านี้ปั๊บก็จะรักษาความชื้นให้พืชเนาะ โดยการห่มดินอันนี้คือต้นส้มเราเด้ค่ะนี่ ส้มรู้สึกว่าใหญ่เร็วๆแหมค่ะพี่น้องหลังจากตอนแรกมันสะบักสะบอมฝนตกหลายเนาะฝนตกหลายน้ำชื้นหลายการให้น้ำเรา control บ่ได้ควบคุมบ่ได้ บัดนี้เขาก็สิชะงักเนาะตอนนั้นพอเราเริ่มปลูกตอนหน้าฝน บัดพอหน้าแล้งมาปั๊บบัดนี้ให้น้ำให้ปุ๋ยไปตามที่เรากำหนด ใหญ่เร็วเด้อค่ะ นี่ก็สิเพียงแอวแล้วนะคะถ้าม้มลูกชายว่าคันม้มปีนี้ได้ก็ ก็สำบายดอกแม่ว่าซั่นว่าให้มันต้นท่วมหัวว่าซั่นว่า ปีหน้าปีที่สองก็น่าสิเฮ็ดหน่วยได้ว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเนาะอันนี้เพิ่นเว้าเดะ นี่ค่ะส้ม งามแล้วเด้พี่น้อง ตอนนี้ต้องรักษาเขาเนาะรักษาความชื้นในดินโดยการคลุมคลุมฟางค่ะพี่น้อง พี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดเกษตรแล้วมีปัญหาเรื่องน้ำคือเฮาเด้อค่ะ เฮาต้องประหยัดน้ำ ในการให้ต้นไม้ให้มันม้มฤดูร้อนฤดูแล้งเนี่ยก็คือต้องเฮ็ดแบบนี้นะคะ บ่แม่นว่าหดซื่อๆแต่บ่มีแนวคลุมนะคะมันก็เปลืองน้ำเนาะบ่ไหวนะคะในส่วนดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องเฮาก็จะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่บักบักพริกก็เริ่ม พอเฮาก็เฮาก็มาคลุมคลุมน้ำมันเนาะมันก็สิโป่งใบใหม่ก็จะเริ่มเป็นดอกอีกเดะนี่ เราเฮ็ดพอได้กินพี่น้อง เราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ แต่ว่าส่วน ส่วนปีนี้เป้าหมายหลักของ ของลูกเนาะ ที่เพิ่น เพิ่นคิดว่าหลังจากทดลองหลายหลายพันธุ์พืช หลายหลายพืชแล้ว ส้มน่าจะเป็นไม้หลักของเพิ่นพะนะว่า เพิ่นก็เลยลงทุนเนาะ ลงทุนเฮ็ด เฮ็ดสวนส้ม เราสิเฮ็ดประมาณ ตอนนี้ก็สิมีต้นส้มประมาณจักสองร้อยถึงสามร้อยต้นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ที่กำลังลงอยู่ตอนนี้เนาะ มี มีทั้งหมดสองรุ่น อันนี้คือรุ่น รุ่นที่สองของ รุ่นที่สามของ ของแปลงเนาะ รุ่น รุ่นแรกก็รุ่นที่สองเนาะ เพราะว่าต้นรุ่นแรกนี่ได้มีแค่ต้นเดียวที่เราทดสอบ ทดสอบแล้วได้ผล เราก็เลยประมาณจั่งซี้พี่น้อง นี่เราคุมแปลงแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิเลียนแบบเราก็เลียนแบบเด้อพี่น้อง เราใช้วัสดุ วัสดุของที่มีจากบ้านเราเองคือฟางเนาะ ฟางในน้ำหยดนี่มันจะดีอย่างหนึ่งพี่น้อง น้ำหยดนี่มันจะไหลลงไปผ่านเฟียงไปเลยไหมคะ มันจะเฮ็ดให้ดิน ให้ ให้เขาเอิ้นหยังเกาะ ทางใต้มันจะชุ่ม แต่ทางเทิงมันก็บ่เป็นหยังเดะ นะ อันนี้คือข้อดีของฟางนะคะ น้ำมันจะไหลลอด ลอดเฟียงลงไปหา หา หาดินทางล่างได้ แล้วก็เก็บกักความชื้นได้ไหมคะ เนาะ เฟียงก็สิบ่เน่าง่าย บ่ บ่ผุพังง่ายจั่งซี้แหมค่ะ อันนี้คือข้อดีของ ของฟางกับระบบน้ำหยด น้ำหยดเวลามันแตกลงไปในข้างล่างเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้ความชื้นเป็นขยายวงกว้างข้างล่างใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เอาระบบการคุมแปลงมาฝากเนาะ คุมดินโดยฟางมาฝากเด้อค่ะเด้อ